วันนี้นะครับเรามาดูฝั่งของ Luna Classic กันด้วยกันดีกว่า เนื่องจาก Luna Classic เนาะในช่วงนี้นะครับก็น่าสนใจนะในเรื่องของราคาด้วยนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับตัวอื่นๆตอนนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ คอยมูล
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Luna Classic ช่วงนี้ Luna Classic ก็ค่อนข้างมีความน่าสนใจในเรื่องของราคาเนาะ คือเหมือนมันจะไปอ่ะนะครับ มันแข็งนะครับ เพราะว่าทาง อ่า Binance ซี ซี นะครับ เขาแก้เกมทุกอย่างแล้วนะครับ ทั้งทางฝั่งของอเมริกาด้วยที่ทางทีมของ TERRA Classic นะครับ เขาก็ให้ความเข้าใจกับกับวานนะ กับชุมชนนะครับ ว่าไอไอคดีนะครับ ในท้องถิ่นน่ะ ก็มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ TERRA Classic เพราะเขาไม่ได้อยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็อย่างที่สองคือเรื่องของอัยการเกาหลีใต้ตอนนี้ก็ส่งทีมทนายไปแล้วถึง สามสิบ คนนะครับ เราก็ว่าความกันประมาณสักเจ็ดคนนะนะที่เป็นเป็นคนว่าความนะครับ ก็ทางอัยการเกาหลีใต้เนี่ยก็น่าจะเคลียร์แล้ว เหลืออันสุดท้ายก็คือ Do Kwon นะครับ ก็ได้รับการประกันตัวด้วยเงินจำนวนหนึ่งที่ถอนมาจากอ่าตัวของ TERRA Classic นะครับ ก็เป็นเหรียญ Luna Classic นั่นแหละนะครับ แล้วก็มาแปลงเป็นเงินดอลลาร์มั้งนะครับ น่าจะประมาณนั้น เพราะว่าตอนนี้มันมีสองข่าวนี่ ที่เป็นเงินประกันตัวที่เป็นเงินยูโรกับเงินดอลลาร์นะครับ แล้วก็โดนประกันออกมาได้เรียบร้อย คือข่าวทุกอย่างเคลียร์แล้วนะครับ แล้วก็โปรเจกต์ก็มีการเร่งในเรื่องของการเผา เด็กซ์ ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็อัปเกรดเป็น วี สอง ด้วยนะครับ ในตัวของตัวของ Terra เองนะครับ ก็มีการอัปเกรดตลอด ก็คือครบแล้วแหละนะครับ แต่หัวใจสำคัญนั่นก็คือเรื่องของ บี ที ซี มันโดนกดไว้อยู่นะครับ แล้วช่วงนี้ดูเหมือนจะมีข่าวหนึ่งที่โผล่เข้ามานะครับ แล้วพยายามทำให้ Luna Classic โดนกดอีกเช่นเคยนะครับ พอเหรียญอื่นไม่ไป Luna Classic ก็ต้องอย่าไปอะไรประมาณนี้นะครับ จริงๆคือผมก็เบื่อแล้วแหละนะนะครับ ก็ตามข่าวทุกวันก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าใครเป็นคนทำใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังพอรู้ แล้วก็ อืม ก็ไม่ยอมปล่อยสักทีนะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวผมคือรำคาญก็รำคาญนะครับ ถ้าเกิดไม่อยากมาทำกำไรก็ไม่ต้องทำกำไรหรอกนะครับ ปล่อยให้คนเขาทำกำไรกันก็จบแล้วนะครับ เพราะว่าคริปโตเป็นของทุกคนนะครับ เป็นของทั่วโลก เป็นของ เป็นความเป็น decentralized นะครับ แล้วมีกฎอะไรมากมายเข้ามาควบคุม เสร็จแล้วเศรษฐกิจตัวเองไม่ดี เจ๊งอีกนะครับ แล้วก็ทำให้ตลาดคริปโตมัวหมองอะไรไปด้วยนะครับ เพราะว่า สถานการณ์เราก็รู้อยู่แล้วนะครับใครคุมอยู่นะครับมันก็เป็นอะไรที่น่าเบื่อ นะครับน่าเบื่อมากๆส่วนตัวผมผมก็เบื่อนะนะครับคือชอบเล่นอย่างเงี้ยจนผมเบื่อแล้วนะครับมันเล่นมาปีหนึ่งแล้วแล้ว เออมันน่าจะพอนะครับเพราะว่าตัวเองก็ต้องสูญเสียอำนาจไปก็ต้องให้เขาพี่จีนเขาไปนะครับเพราะว่าตัวเองทำอุตสาหกรรมคริปโตแย่ นะครับก็ไม่ต้องมาได้เงินตรงนี้นะครับคุณไป เล่นทองคำไปเล่นหุ้นเล่นไปเลยนะครับสนุกของคุณด้วยนะครับคุณจะปั่นเท่าไหร่ก็ปั่นอย่ามาทำให้อุตสาหกรรมคริปโต เสื่อมเสียมากกว่านี้นะครับ ส่วนตัวแล้วผมก็ไม่ได้ชอบอะไรมากมายนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะครับในการลงทุนเหรียญต้นน้ำถ้าจะเกิดจะซื้อ Trust Wallet ใน Uniswap ใน PancakeSwap เนี่ย เหรียญอาจจะปินอาจจะปิวได้นะครับแล้วการลงทุนไม่ควรจะเกินร้อยดอล นะครับในกลุ่มผมก็มีคนลงทุนเกินร้อยดอลด้วยแหละนะครับเหรียญต้นน้ำผมก็ยังงงอยู่เลยนะครับไปลงทุนขนาดนั้นได้ยังไง นะครับแล้วแถม พอลงทุนไม่ได้คุยกับผมไม่ได้ถามผมด้วยนะครับคุยกันในกลุ่มกาวกันในกลุ่มเอง นะครับแล้ว ซื้อกันเองนะครับเราก็ไม่มีใครทัดทาน นะครับแล้วปัญหาคือ พอ พอลงทุนไปแล้วมันเสีย นะครับเพราะเหรียญต้นน้ำยังไงก็เสี่ยงอยู่แล้วคุณไม่สามารถจะตรวจสอบอะไรได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า ว่ามันดีหรือไม่ดีอ่ะนะครับขนาดกระดาน Bitkub list เหรียญเข้ามา Binance list เหรียญเข้ามายังโดน rug pull เลยนะครับไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะสำหรับ เหรียญต้นน้ำและก็เหรียญกลางน้ำด้วยนะครับอย่างเหรียญปลายน้ำอย่างโซอีเทเรียมก็ยังแย่เลยนะครับจะไปเอาอะไรกับสถานการณ์ตอนนี้ นะครับผมก็ย้ำว่า ถ้าจะลงทุนอ่ะไม่ควรจะเกินร้อยดอลนะครับนะตอนนี้นะถ้าเกิดจะลงทุนเหรียญต้นน้ำจริงๆนะครับ ช่วงนี้อ่ะเรามาตามข่าวของ Luna Classic มั่งนะครับก็เกี่ยวกับกลต.สหรัฐอีกแล้วนะครับปล่อยข่าวฟลัดออกมาอีกเช่นเคยนะครับนั่นก็คือ เซกนะครับก็เป็นเกี่ยวกับ ข้อมูลของ Jump Trading นะครับเปิดเผยข้อตกลงมูลค่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์กับ Jump Trading เซกก็เป็นคนกล่าวนะครับ ฉะนั้น Jump Trading ทำเงินได้ประมาณ หนึ่งจุดสอง พันล้านดอลลาร์นะครับจากข้อตกลงเพื่อเพิ่มสภาพคล่องของ Terra ก่อนที่มันจะพังทลายก็เล่นแบบเดิมอีกแล้วนะครับทางเซกเนี่ยผมก็เบื่อนะนะครับอย่าง คุณนั่นน่ะนะครับไอ้ แกรี่เกนเซอร์นะครับก็เล่นแบบนี้นะครับก็ฟ้องไปนะครับแล้วก็ทำให้อุตสาหกรรมของตัวเองทำได้ธุรกิจของตัวเองได้เปรียบนะครับใครที่จ้างตัวเองมาแล้วอุตสาหกรรมมันไม่รอดก็ เพราะเดโมแครตนั่นแหละนะครับ ผมพูดประมาณนั้นนะครับ ฉะนั้นหน่วยงานได้ยื่นเอกสารต่อศาลเมื่อวันศุกร์โดยตั้งชื่อว่าจัมป์นะครับ เป็นผู้รับผลประโยชน์ที่ไม่ได้เปิดเผยนะครับ ชื่อซึ่งกล่าวถึง ในคดีแพ่งนะครับกับคอนนะครับในเดือนธันวาคม อันนี้เขาก็มีรายละเอียดนะ ฉะนั้น มีการกระโดดรับรายได้มหาศาลนะครับในช่วงตลาดกระทิงของเทอร่าลูน่านะครับจำก็ถูกกล่าวหาว่าซื้อ หลายสิบล้านดอลลาร์นะครับในเหรียญลูน่าคือปัจจุบันคือ LUNA CLASSIC เพื่อกู้กู้คืนหมุดดอลลาร์นะครับที่หักจากเหรียญ ตัวของที่เป็น ยู เอส ที ไปนะครับคือเอาไป peg กันนั่นแหละนะครับก็คือเอาเงินไปเสริมสภาพคล่องในตัวของระบบนะครับคอนกล่าวว่าเทอร่านะครับรักษามูลค่าหนึ่งดอลลาร์ ไว้ตามอัลกอริทึมที่ผ่านการสนับสนุนของจัมป์นั่นเอง นะครับเราก็เห็นแล้วว่า ช่วงนี้นะครับก็ เล่นแบบเดิมอีกแล้วนะครับคือ อ่า ได้เงินมานะครับเราก็เอาเงินมาใส่นะครับในตัวของ ยู เอส ดี มันก็ใช่อยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่า มันจะมีคนทำที่หลุดเพกจริงๆนะครับผมเชื่อขนาดนั้นแล้วเราจะไม่รู้หรอกนะครับอยู่ดีเหรียญไปพุ่งไปเราก็ลืมไปแล้วว่า คดีความมันเป็นยังไงนะครับก็เล่นกันเองนะครับเราก็ จนคนเขาไม่เชื่อแล้วเขาเบื่อแล้วด้วยนะครับ โอเคมาข่าวที่สองอันนี้เกี่ยวกับการ staking นะครับและข้อเสนอการเผาด้วยพอช่วงนี้มีการเปลี่ยนข้อเสนอการเผาจาก ศูนย์จุดสองห้า หรือ ศูนย์จุดสอง อะนะประมาณนั้นนะครับมาเป็น ศูนย์จุดห้า แล้วนะครับแล้วก็มีการเดิมพันใน DApp นะครับฉะนั้น Luna Classic ก็มีการ นำเสนอเพิ่มเนื่องจากว่าราคามันร่วงต่ำกว่า ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัวพันดอลลาร์ไปแล้วนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัวพันดอลลาร์ไปแล้วนะครับที่ราคานี้เขาก็เลยทำการเสนอในการเผาเพิ่มจริงๆอ่ะ ผมบอกแล้วนะครับว่า ควรจะทำต้องนานแล้วนะครับแล้วคุณไปหยุดนะแล้วก็รอให้มัน มันเออระเหยนะครับให้ราคามันไปของมันเองมันก็ไม่ได้นะครับคุณดูตลาดนะมันเป็นอย่างนี้นะครับฉะนั้น คุณแค่ขอให้มีการเทรดก็พอแล้วนะครับคือมีการเทรดตลอด นะครับเพื่อจะรักษาโมเมนตัมของราคาได้ราคาหนึ่งตอนนี้ก็ถือว่าดีนะครับคือ Luna เนี่ย Classic เนี่ยยังรักษาโมเมนตัมที่ราคา แปดพัน ได้นะก็คือไม่ตกไปกว่านี้นะครับก็ถือว่า เก่งมากๆแล้ว ซึ่งข้อเสนอตัวนี้นะครับ ก็คือ proposal หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสาม นะครับ Split Burn Tax with อ่า Depression Module นะครับ ตัวนี้ แล้วเป็นข้อเสนอเรื่องเกี่ยวกับจะแก้ไขการ burn นะครับ เขาเรียกว่า anti handler นะครับ เพื่อจะเพิ่มภาษีในการเผานะครับ เพื่อจะทำให้การเผาเนี่ยมันมากขึ้น เราก็ผ่านแล้วด้วยนะครับ คะแนนเสียงถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ว่าใช่นะครับ ก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ช้าไปไหมนะ นะ เสียดายมากๆเลยนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะ เกี่ยวกับ DApp อะไรพวกนี้ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ก็น่าสนใจมากๆนะครับ ว่า Luna หรือ Terra จะเป็นยังไงต่อนะครับ ผมก็คิดว่าเนื้อหามันก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เขาพยายามถ่วงราคาของ Luna หรือ Terra ไว้ตอนนี้แหละนะครับ รอ Bitcoin ก่อนนะครับ Bitcoin เริ่มมีการกระตุกหรือมีการทำอะไรเมื่อไหร่ ก็น่าจะดีขึ้น เราก็เห็นแล้วนะว่าสภาพเศรษฐกิจเป็นยังไงนะครับ ของสหรัฐอเมริกานะครับ คริปโตหุ้นอะไรลงหมดเลยนะครับ แล้วแทนที่เวลาที่หุ้นหุ้นขึ้นคริปโตควรจะขึ้นไม่ยอมนะครับ ฉะนั้นให้พี่จีนเขาไปเถอะนะ ไม่ต้องห่วงอะไรไว้หรอกนะครับ เพราะว่าคุณดึงเงินมาจากคริปโตคุณก็ดึงไม่ได้นะครับ ผมบอกประมาณนี้ว่าคุณดึงไม่ได้แน่นอนนะ ขนาดเงินที่จะเติมเข้ามาในบิตคอยน์คุณยังไม่มีเลยนะครับ ในการเลี้ยงกระดานเล่นกระดานเล่นอุตสาหกรรมนี้คุณยังไม่มีเงินทำได้ขนาดนั้น เดือนก่อนๆน่ะที่บิตคอยน์ขึ้นมาขนาดนั้น ผมเชื่อว่าเป็นทางกลุ่มบริกและกลุ่มจีนนะนะครับ เพราะผมเห็นการเคลื่อนไหวของของกระดานต่างๆ แล้วก็กลุ่มนักลงทุนต่างๆ ที่มีข่าวออกมาด้วยนะครับ ก็แนะนำประมาณนั้นนะครับ ว่าไม่ไม่ต้องยื้อเอาไว้นะครับ ยังไงคุณก็ตายอยู่แล้วไปพร้อมกับประเทศของคุณนะครับ อย่ามาทำให้คริปโตสึแย่ดูด้วยนะครับ แล้วผมบอกเลยนะว่า Ethereum เนี่ยกว่าจะฟื้นเนี่ย ผมยังไม่รู้เลยนะว่าจะฟื้นเมื่อไหร่ ถ้าเกิด Ethereum ตายไปกับระบบของสหรัฐอเมริกานะครับ คือพังไปด้วย เพราะว่า Ethereum อ่ะเอา stablecoin ตัวเองไปค้ำกับเงิน fiat ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็พันธบัตรรัฐบาลด้วย ก็ถ้าเกิดมันเกิดระเบิดหรือเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมา โห ต้องใช้เวลาในการฟื้นนานนะครับ Ethereum ต้องตั้งแผนกันใหม่เลย ช่วงนี้ในฝั่งของ Ethereum พวก Shiba พวก Matic พวก อ่า Ethereum อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหรียญทางฝั่งนั้นอ่ะ ผมแนะนำว่า อ่า ยังไม่ต้องไปช้อนนะครับ รอดูสถานการณ์ก่อนนะ ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้แหละ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญ คือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Luna Classic นะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า Luna หรือ Terra จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เหรียญ บี ไอ พี หนึ่ง นะครับ รับก่อนรวยก่อน เนื่องจากว่าตอนนี้เป็นเหรียญต้นน้ำยังไม่มีข้อมูล ไม่มีเรื่องของรายละเอียดใน Coin Market Cap กับ CoinGecko เท่าไหร่เลยนะครับ แต่ทาง Bitget เขาจะมีการเปิดตัวบน Launchpad นะครับ ก็จะเป็นพูลรับรางวัลนะครับ คุณก็สามารถที่จะเข้าระบบตรง Launchpad ได้ของกระดาน Bitget นะครับ เดี๋ยวผมจะมีลิงก์เอาไว้นะครับ ก็เข้าไปในกลุ่มในกลุ่มนะครับ Mission New Moon VIP ละกันนะครับ ฉะนั้นปริมาณของ บี จี บี นะครับ พูลเนี่ยก็ต้องประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บี ไอ พี หนึ่ง นะครับ ก็เขาจะแจกกันนะ สำหรับใครที่ทำตามเงื่อนไขแล้วนะครับ ต้องมี บี จี บี อ่ะตามที่เขากำหนดนะครับ ฉะนั้นรางวัลเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน คนนะครับ ที่นั่งนะนะครับ โดย อ่า หนึ่งรางวัลนะครับ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยห้า บี ไอ พี หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เป็น Sunshine Pool เนาะ ปริมาณ Sunshine Pool ก็ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น บี ไอ พี หนึ่ง นะครับ แล้วก็สามารถสมัครตัวของลิงก์นะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมจะให้ลิงก์เอาไว้ในการสมัครเนาะ ถ้าเกิดคุณยังไม่มีกระดาน Bitget คุณก็สามารถที่จะสมัครนะครับ เพื่อรับรางวัลตรงนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้คุณเนี่ยได้เหรียญต้นน้ำใหม่ๆมากขึ้น เพราะว่าบางทีเนี่ยเหรียญต้นน้ำใหม่ๆมันไม่มี มันไม่มีข้อมูลนะครับ เราก็ไม่มีอ่าให้ซื้อขายไม่มีแท็กนะครับ ฉะนั้นพวกกลุ่มของกระดานต่างๆเนี่ยเขาก็จัดการที่จะอ่าแจกเหรียญพวกนี้นะครับ น่าจะเป็น AirDrop ที่เขาได้มานะครับ ฉะนั้นติด